สุภโชคสารชาติ เหมาคนเดียว 2 ประตู พาคอนซาโดเล่ซัปโปโร ชนะกัมบะโอซาก้า 4 ประตูต่อ 0 ในศึกเจลีกนัดที่ 26 สุภโชคสารชาติทำอีก 2 ประตูในเจลีกครับนัดล่าสุด ช่วยให้คอนซาโดเล่ซัปโปโรเอาชนะกัมบะโอซาก้าไปได้ 4 ประตูต่อ 0 ปลดล็อกคว้าชัยในศึกเจลีกเป็นเกมแรกในรอบ 10 นัด พร้อมคว้าตำแหน่ง Man of the Match ไปครอง โดยหลังจากนี้ครับสุภโชคสารชาติจะเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยทันที เพื่อเตรียมทำการแข่งขัน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 ครับที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ในนัดแรกครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเลบานอนในวันที่ 7 กันยายนนี้ เวลา 20:30 นาที ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โดยที่แฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเป็นชัยชนะที่ฉันรอคอยมาอย่างยาวนาน และเราก็สามารถทำกันได้สำเร็จ แน่นอนว่าผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุด ขอยกให้กับสุภโชค เขาทำได้ถึง 2 ประตู และมีส่วนร่วมกับเกมบุกของเราอย่างชัดเจนในเกมนี้ คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับได้บอกว่า ในตอนนี้ฉันแค่ได้เห็นรายชื่อของสุภโชคอยู่ในผู้เล่น 11 ตัวจริง ฉันก็เชื่อว่าเขาจะสามารถยิงประตูได้อย่างแน่นอน และเขาก็สามารถทำมันได้จริงๆ คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับได้บอกว่า สุภโชคจะพัฒนาฝีเท้าได้เทียบเท่ากับชนาธิปและเขาอาจจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะสุภโชคมีสัญชาตญาณในการทำประตูที่ดีกว่า ฉันหวังว่าจะเป็นได้แบบที่ฉันคาดหวังเอาไว้ ความคิดเห็นจากชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับบอกว่า การทำได้ถึง 2 ประตูของสุภโชคในวันนี้ มันทำให้ฉันมั่นใจว่าเราจะเอาชนะกัมบะโอซาก้าได้ และเราก็สามารถทำมันได้จริงๆ แถมยังยิงกันได้ถึง 4 ประตู มันเป็นความสุขของฉันจริงๆ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับได้บอกว่า การที่เรามีผู้เล่นอย่างสุภโชค มันช่วยเติมเต็มให้ทีมของเรา มีรูปแบบการเล่นเกมรุกที่ดีมากยิ่งขึ้น เขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกับนักเตะจากยุโรป หรือเป็นผู้เล่นจอมเทคนิคแบบคนบราซิล แต่เขาก็มีการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม และมันก็เป็นประตู แค่นั้นเองที่เราต้องการจากผู้เล่นกองหน้า คอมเมนต์คนถัดมาครับได้บอกว่า เกมการแข่งขันในวันนี้มันยอดเยี่ยมมากๆ มันสร้างความสุขให้กับชาวเมืองซัปโปโรทุกคน สุภโชคคือความหวังของพวกเรา เราจะได้เห็นสุภโชคพังประตูอีกมากมายในฤดูกาลนี้ จงรักษาฟอร์มที่ดีแบบนี้เอาไว้ คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับบอกว่า สุดยอดมากๆเลยสุภโชค เขาเกือบจะทำแฮตทริกได้ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเรื่องที่เขาทำให้กับเราในเกมวันนี้ ความคิดเห็นคนต่อมาครับได้บอกว่า ประตูแรกที่สุภโชคยิงได้นั้น มันแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เขามีเพิ่มมากขึ้น เขามีความกระหายในการทำประตู นั่นคือคุณสมบัติที่ดีที่นักฟุตบอลที่จะมาเล่นในเจลีกควรจะมี ความคิดเห็นคนต่อมาครับได้บอกว่า ฉันพอที่จะเปรียบเทียบระหว่างนักเตะไทย2คนได้ว่า สุภโชคกับชนาธิปนั้น คนหนึ่งมีความเด็ดขาดในการทำประตู ส่วนชนาธิปนั้นยอดเยี่ยมในการสร้างสรรค์โอกาส ให้เกิดการทำประตู มันจะสนุกขนาดไหนถ้าพวกเขาสองคนได้ลงเล่นด้วยกันที่ซัปโปโร คนหนึ่งก็สร้างสรรค์โอกาส ส่วนอีกคนหนึ่งก็ยิงประตู คอมเมนต์คนต่อมาครับได้บอกว่า สุภโชคสามารถทำประตูได้2เกมติดแล้ว มันเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวของเขาและทีมของเรา หวังว่าจะได้เห็นเขาทำประตูได้เพิ่มขึ้นอีกในทุกๆเกมที่ได้โอกาสลงเล่น ความคิดเห็นคนต่อมาครับได้บอกว่า ปกติแล้วสุภโชคชอบที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ 60 หรือไม่ก็ไม่เกิน 70 นาที แต่ใน 2 เกมหลังมานี้ เขาเล่นได้อย่างโดดเด่น และโค้ชมิชาเองก็คงจะเชื่อมั่นในตัวเขามากยิ่งขึ้น ถึงได้ปล่อยให้สุภโชคอยู่ในสนามนานกว่าที่ผ่านมา ใน 2 เกมล่าสุด ชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับได้บอกว่า 2 ประตูของสุภโชคมันทำให้คอนซาโดเล่ซัปโปโรเล่นได้อย่างง่ายดายขึ้น สุภโชคไม่ได้มีดีแค่เกมรุกเพียงอย่างเดียวแล้วในตอนนี้ วันนี้เขาพยายามที่จะ pressing คู่แข่งตั้งแต่ในแดนหน้าด้วย ฉันหวังว่าจะได้เห็นเขาเป็นตัวจริงอีกครั้งในทุกๆเกมต่อจากนี้ คอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นคนต่อมาครับบอกว่า จุดเด่นของสุภโชคคือการจบสกอร์ที่เฉียบคม ทั้งในระยะไกลและในกรอบเขตโทษ บางทีในตอนนี้เขาน่าจะปรับตัวให้เข้ากับเจลีกได้แล้ว มันทำให้เขาเล่นได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไปกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับบอกว่า ประตูแรกที่สุภโชคทำได้ เป็นลูกยิงที่ฉลาดมาก มันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความแรงมากนัก แต่มันก็มีน้ำหนักและทิศทางที่ดี แถมวิธีการที่เขายิงนั้นก็ดีมากอีกด้วย การยิงบอลแล้วลูกตกก่อนถึงมือของผู้รักษาประตูแบบนั้น มันเป็นลูกที่ไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนชื่นชอบหรอก ส่วนในลูกที่2นั้นต้องบอกว่าเขามีจมูกที่รวดเร็ว การยืนตำแหน่งที่ดี เหมาะสมแล้วกับการเล่นเป็นกองหน้า ความคิดเห็นสุดท้ายของชาวญี่ปุ่นครับได้บอกว่า เห็นได้ชัดว่าเมื่อเขาได้ลงสนามมากขึ้น ความมั่นใจของเขาก็มากขึ้นด้วย การเล่นของเขาคือสิ่งที่ทีมซัปโปโรต้องการ หวังว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีแบบนี้ในทุกๆเกม เพื่อช่วยให้ทีมได้รับชัยชนะ เขากลายเป็นความหวังในการพังประตูของพวกเราแล้ว ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมให้ได้ฟังกัน โดยที่ติดตามฟอร์มของสุภโชคกับทีมชาติไทยได้ครับกับเลบานอนในวันที่ 7 กันยายนนี้ เวลา 20:30 น.ครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ